พระสารีบุตร เคยถามพระศาสดาว่าทำทานอย่างไร ได้ผลใหญ่ได้อานิสงส์ใหญ่ และทำทานอย่างไร ได้ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ โยมว่าทำทานยังไงได้ผลใหญ่และอานิสงส์ใหญ่ ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเป็นอริยบุคคลด้วย เคยมีคนบอกโยมไหมว่าทำทาน แล้ววางจิตยังไงจึงจะได้เป็นอริยบุคคล เอาไปวัดกันมาจนห้าสิบหกสิบปีแล้วเนี่ย อะไรนะ ปราบปลื้มกับการที่ได้ทำไป ไม่ใช่ ตัวปราบปลื้มกับการที่ได้ทำไปเนี่ย พระศาสดาตรัสบอกกับพระสารีบุตรว่า ได้ไปเกิดเป็นเทวดาเหล่าปรนิมมิตวสวัตตี แต่หลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้ว เป็นผู้ที่ต้องกลับมาเป็นอาคามี ไม่พ้นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย อ้าวใครวางจิตแบบไหนอีกไหนดูซิจะตรงกับที่พุทธเจ้าตรัสไหม เดี๋ยวจะไล่เลียงให้ดู ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน จิตบริสุทธิ์บริสุทธิ์ยังไงอ่ะไม่หวังผล อ่ะฮะ ทำแบบแบ่งปัน นะ คิดว่ายังไงคิดว่า อาเชิญข้างหลังยกมือให้ยังไง ให้ด้วยความศรัทธา นั่นเป็นทานของ สัปปุริสทานคือทานของสัปปบุรุษคนดี แค่หนึ่งข้อแค่นั้นนะ จริงๆแล้วมีห้าข้อให้ด้วยความศรัทธาให้ด้วยความเคารพให้ด้วยความนอบน้อมให้ด้วยมือของตนไม่ให้ของที่เป็นเดนและเห็นผลที่จะพึงมาถึงแล้วให้ นี่ผู้เจ้าตรัสเอาไว้สัปปุริสทานห้า โยมได้ไปข้อเดียว ก็ยังไม่ใช่ นะ อ้าวไปมาหลายอาจารย์แล้วนะเนี่ย ไหนดูซิ อาจารย์ไหนสอนว่าให้ทานแล้วเป็นอริยบุคคลไหนตรงไหน อ่า ให้แล้วมีความสุขก็นี่ไงปลื้มใจปิติใจโสมนัสใจ ได้เป็นปรนิมมิตวสวัตตี นี่ไง จิตจะเลื่อมใสเกิดความปลื้มใจโสมนัสใจเขาจึงให้ข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเนี่ย หลังจากตายแล้วเนี่ยย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าปรนิมมิตวสวัตตี เขาสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วยังเป็นผู้กลับมาคือกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ นะ เป็นผู้กลับมาบาลีใช้คำว่าอาคามี นะ อ่า เจน ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่คิดอะไรมันต้องคิดสักอย่างมันไม่คิดอะไรมันคิดยังไงเนาะจะให้เนี่ย ไม่หวังผล ไม่หวังอะไรใช่ไหม อ่า ไม่หวังอะไรก็ได้เป็นเทวดาสูงกว่าจาตุมหาราชิกะ แต่ก็ยังเป็นผู้ที่ต้องกลับมา ถ้าพวกหวังเนี่ย หวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสม คิดว่าเราตายไปจักได้สวยผลของทานนี้ พวกนี้ได้เทวดาต่ำกว่าเพื่อนเลย คือจาตุมหาราชิกะ และเมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ต้องกลับมา กลับมาสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยในสังสารวัฏเหมือนเดิม นี่ตรัสกับสารีบุตร นี่สองพันกว่าปีที่แล้วพระเจ้าพูดไว้อย่างนี้นะ อ่าแล้วเอาความจริงมาบอกว่าเอ๊ะพระเจ้าเคยพูดอะไรไว้เมื่อกี้โยมยกมือให้ทานยังไง อ่ะขอขอใส่ไมค์หน่อยขอใส่ไมค์หน่อยอ่า เปิดเลยเปิดไมค์รอไว้ให้เลย เสียงไม่ออกไมค์เนี่ย ก่อนจะให้ก็ทดสอบกันสิทดสอบพูดเองก่อน
สอบ
เออ
ให้เพื่อคละ ให้เพื่อฆ่าความตระหนี่ในใจเพื่อฆ่าความโลภโกรธหลงครับ
แม่ เข้าแก๊ปนั่นนี่ อ่า ผู้เจ้าเรียกว่า อ่า จริงๆก็ยังไม่บทพยัญชนะยังไม่ตรงเป๊ะ แต่เป็นการตรงโดยนัยยะที่อธิบายมากขึ้น นะ พระศาสดาเนี่ยไล่ลำดับอย่างนี้ ลำดับแรกเลยพวกหวังผลในทาน เคยให้แล้วหวังผลไหม หวัง มีจิตผูกพันในผลไหม สลักชื่อกันเต็มเลยใช่ไหม อ่าโหตามนะ ไม่ได้เลย อ่า คิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้ไหมเคยคิดไหม อ่าเคย ไอ้พวกเนี้ยบวยสุดเลย นะ พวกนี้จะไปเป็นนี่พระเจ้าบอก เนี่ย เขาจึงให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีป โคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้ทานนั้นแล้วเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกะ เมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ต้องกลับมา เป็นอาคามี สูงขึ้นไปเนี่ยผู้เจ้าบอกยังไง เขาไม่หวังผล ไม่มีจิตผูกพันไม่มุ่งการสั่งสม แต่เขาคิดว่าให้ทานเป็นการดี อ่าเคยนึกไหม อ่าให้ไปมันดี นะ พวกนี้ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์ แต่เมื่อตายแล้วก็ต้องเป็นผู้กลับมาสู่สังสารวัฏอีกเหมือนเดิม อีกพวกหนึ่งไม่คิดว่าให้ทานเป็นการดีแต่ให้ทานตามประเพณีปู่ย่าตายายเคยทำมาเคยไหม เคยอ่า ไอ้พวกนี้ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นยามานะ แต่หลังจากตายจากชั้นยามาต้องกลับมาสู่สังสารวัฏ <coughs> ไม่พ้นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย อีกพวกเขาคิดว่า สมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่า เคยคิดบ้างไหม เออเป็นนักบวชไม่ได้หุงหาอาหารนะให้ซะหน่อยนะ นะ พวกนี้เป็นเทวดาชั้นสูงขึ้นอีกนิดหนึ่ง นะ บางพวกก็ ทำตามฤาษีในครั้งก่อนนะอ่า พวกนี้ก็ไปเกิดเป็นนิมมานรดี นะ อีกพวกหนึ่ง เนี่ยเพื่อความปลื้มใจอย่างที่บอกไปเมื่อครู่นี้ นะไปเป็นเทวดา ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี พวกสุดท้ายเลย ไม่หวังผลไม่ผูกพัน ไม่คิดว่าให้ทานเป็นการดีไม่คิดว่าทำตามประเพณี นะ ไม่เพื่อความปลื้มใจปีติใจ แต่ให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิต พวกนี้จะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานัง และเมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเนี่ย เป็นผู้ที่ไม่ต้องกลับมาเป็นอนาคามี เป็นอริยบุคคลได้ ตอนนี้ให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิตทำยังไง เพราะเขาได้เป็นอนาคามีเขาได้เป็นอริยบุคคล คือเขาได้ทั้งผลใหญ่ไปเป็นเทวดาด้วยและได้อานิสงส์ใหญ่ คือเป็นอริยบุคคลด้วย นะ ก็แสดงว่าการให้ทานวางจิตแบบนี้เป็นอริยบุคคล นะ ไม่ต้องหวังผลไม่ผูกพัน ไม่มุ่งการสั่งสม และอย่าไปคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้ นะ และการคิดทุกแบบไม่เอาแต่ให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิต แล้วปรุงแต่งยังไงเหรอ ก็ต้องไปสู่ที่โยมคนนี้เขาพูด ว่าวางจิตละความตระหนี่ พระเจ้าตรัสบอกโสดาบัน ให้ทานแบบโสดาบันให้ยังไง โยมต้องมีความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และเป็นผู้มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน มีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มด้วยการให้เป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่คลองเรือน พวกนี้ เป็นอริยบุคคลโสดาบัน ผู้เจ้าบอกเธอมีคุณธรรมสี่อย่างเนี้ยมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และมีการให้ทานโดยวางจิตละความตระหนี่ โยมได้ โสดาบันบุคคล ตามที่ตรัสไว้กับช่างไม้ในพระสูตรนี้ เห็นนะ ดังนั้นคำพระศาสดาของเราเนี่ย นะ เอาไว้ใช้ในการ วัดสอบความถูกต้อง และจะทำให้เรารู้เทคนิค แง่มุม ในการกระทำอย่างเดียวกัน โยมวางจิตผิด ยังเป็นปุถุชนโยมวางจิตถูกเป็นอริยบุคคล ก็ให้เท่ากันแต่คนนี้เป็นอริยะไปแล้ว นะ เพราะวางจิตถูกต้อง นี่คือประโยชน์ของการรู้พุทธวจนะ คำที่ออกจากปากพระศาสดาโดยตรง